คุยกันเรื่องเวลาที่ผ่านกันมา เราก็พยายามที่จะปฏิบัติกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอควรจะศึกษาเอาไว้คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และครูบาอาจารย์ของเราคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เมตตาเตือนเรากันนักกันหนาเสมอว่า จงอย่าสนใจในจริยาของคนอื่น เธอทั้งหลายคงเข้าใจได้โดยยาก เพราะถ้าเธอไม่สนใจจริยาของคนอื่นเธอก็คงอยู่คนเดียว ไม่พูดไม่จาไม่ไปยุ่งกับเรื่องของใครเลยถูกไหมล่ะ มันถึงจะได้ชื่อว่าเธอไม่สนใจจริยาของใครเธอคงคิดกันอย่างนั้นเสียส่วนใหญ่ วันนี้ก็ขอให้เธอจงทำความเข้าใจในเรื่องของการไม่สนใจในจริยาของคนอื่น ในแง่ของการที่เธอจะต้องรักษาจิตอย่าให้บกพร่องในพรหมวิหารสี่ คุณธรรมความดีในพรหมวิหารสี่เนี่ย เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างให้เราสามารถรักษาความดีไว้ได้ไม่เสื่อม โดยเฉพาะการที่เธอ ได้กระทำใจของเธอด้วยความเมตตาก็ดีด้วยความกรุณาของเธอก็ดี จิตใจที่เธอมีความยินดีในความสุขและความดีของคนอื่นเขาก็ตามที แม้กระทั่งการที่เธอมีปัญญาพอรอบรู้ไม่พลั้งเผลอสติยังยอมรับกฎของความเป็นจริงไม่ฝืน สิ่งเหล่านี้เธออาจจะท่องกันได้แล้วก็พยายามที่จะเข้าทำความเข้าใจเท่าที่กำลังปัญญาของเธอจะพึงปฏิบัติกันได้ อย่างน้อยเธอก็เอาไปใช้ในการให้ทาน เอาไปใช้ในการรักษาศีล เอาไปใช้ในการเจริญภาวนา ส่วนเรื่องที่เธอทั้งหลายที่ถึงรักษาใจของเธอไม่ว่าจะให้ทานรักษาศีลและการเจริญภาวนา ส่วนหนึ่งคือผลจากการที่เธอได้มีเมตตานั่นแหละ เธอจงอย่าไปสนใจในจริยาของผู้รับที่รับทานจากเธอ เพราะถ้าเธอสนใจในจริยาของผู้ที่รับทานของเธอเธอก็จะมีความฟุ้งซ่าน มีความหงุดหงิดมีความไม่สมความปรารถนาของเธอก็ได้ ในการสนใจในจริยาคนอื่นเธอว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษ เป็นโทษมันไม่ได้มีความสุขมันกวนใจของเธอให้เกิดนิวรณ์อย่างน้อยก็มีนิวรณ์ข้อหนึ่งเลยคือปฏิฆะ และเธอก็ฟุ้งซ่านไปนานมาก ทำไมครูบาอาจารย์ท่านจึงแนะนำว่าจงอย่าสนใจในจริยาของคนอื่นเพราะมันเป็นเสี้ยนหนามของความดี คนที่ต้องการทำความดีเนี่ยต้องเจริญพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์ ไม่ใช่ไม่สนใจจริยาคนอื่นแล้วขาดพรหมวิหารสี่นั่นไม่ใช่ข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเรานะ เราต้องเจริญเมตตาเจริญกรุณาทั้งมนุษย์แล้วก็ทั้งไม่ใช่มนุษย์คือสัตว์เดรัจฉาน แล้วเราก็ต้องมีความเมตตาที่เป็นปกติอยู่แล้วกับคนที่เรารักอันนี้เราไม่ต้องฝึกเพราะเรามีอยู่แล้วเป็นประจำท่านย้ำเรานักหนาว่าจงอย่าสนใจในจริยาของคนอื่นเขา เพราะมันจะตัด เรื่องของผลคือความสงบในใจของเธออย่างยิ่ง ส่วนใหญ่คนที่มีอารมณ์ ว่องไวต่อการเห็นก็ดีได้ยินก็ดีมักจะอดใจที่จะก้าวล่วงเข้าไปสนใจเรื่องที่เห็นเรื่องที่ได้ยินไม่ได้ อะไรไม่ถูกใจนิดไม่ถูกใจหน่อยก็รำคาญ คนที่มีอารมณ์เจ้าโทสะส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่มีเมตตาสูง มีความขี้สงสารคนสูง คนไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนที่มีความรักหรือเอ็นดูต่อกันเลยยังให้ความรู้สึกเช่นเดียวกับคนในบ้านเลย แสดงว่าเธอต้องมีจิตใจที่ทรงความเมตตากรุณาสูงไหมล่ะสูงเธอยังหงุดหงิดกับคนอื่นได้เท่าๆกับหงุดหงิดกับคนในบ้านนะ แต่ถ้าเรามีความเมตตาที่ยังไม่ได้มากมายอะไรนักเนี่ยคนในบ้านเราก็เป็นบ้างแต่เราก็เลิก อารมณ์ไม่ยาก แต่มันก็ยังมีถูกไหมล่ะเอามีแต่คนข้างนอกไม่มี คนข้างนอกเราจะไม่สนใจเลย เอาไม่เอาตามใจแก ฉันให้แกแล้วก็ไม่เอาก็เชิญ ตามสบาย เราวางเฉยได้ง่ายไหมง่ายเพราะเราไม่ได้มีความสงสารหรือมีความเมตตาต่อเขาจริงๆเรามีน้อยมาก ถ้ามีมากเราก็ต้องสนใจคนที่เขารับจากเราหรือแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้เป็นต้น ในการเจริญพรหมวิหารสี่บางคนทำไมจึงมีมากทำไมบางคนจึงมีน้อยอยากรู้ก็ดูเอาอีตอนที่มันไปสนใจกิริยาชาวบ้านนี่แหละว่าเดือดร้อนใจเธอมากไหม เธอเดือดร้อนใจเธอมากแสดงว่าเธอมีมาก และมากจนเกินพอดีด้วย จนทำให้เธอไม่ถืออุเบกขาของใจของเธอไว้เสียบ้าง ยุ่งกับเรื่องของความตั้งใจของเธอมากจนเธอมองข้ามสิ่งที่เป็นกฎของธรรมดาของคนอื่นเขาบ้าง ในการคนใดก็ตามที่ฝึกในการเจริญพรหมวิหารสี่ไว้ดีแล้วก็ตามเครื่องพิสูจน์ใจเธอคือ ความสนใจในจริยาของคนอื่นมีมากหรือว่ามันมีน้อย ถ้ามันมีมากก็แสดงว่าเธอมีความตั้งใจเรื่องนี้มาก ในการที่จะหยิบยื่นความเมตตาความรักของเธอให้กับคนอื่นหรือสัตว์อื่น แต่ถ้ามากเกินจนเธอขาดอะไรขาดปัญญาในการยับยั้งชั่งใจ ขาดจนเธอเนี่ยเผลอใจไปที่จะไม่มองกฎของความเป็นธรรมดาเสียบ้างเลยคือไปสนใจคนเกินไปเนี่ย เธอก็จะกลายเป็นสิ่งที่ได้รับโทษจากการที่เธอมีเมตตาเสียมากกว่า อันนี้แสดงว่าเราปฏิบัติไม่ครบนะ ไม่ครบพรหมวิหารสี่ นั้น อารมณ์สุดท้ายคืออุเบกขาธรรมเนี่ย มันจึงเกิดจากการที่เราไม่ได้สนใจจริยาของคนอื่น ไม่ได้สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งนั้นว่ามันจะต้องเป็นอย่างที่เราคิดมันต้องเป็นอย่างที่เขาเป็น แต่ถ้าเธอไม่รู้ความเป็นธรรมดาของเขาเธอก็ วิตกกับสิ่งที่เธอแสดงไปกับเขาแต่จะเกลียดเขาไปเลยก็ได้ว่าทำไมเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ทำไมเขาโมโหทำไมเราก็พูดดีทำไมเขาแสดงอาการไม่ดีกับเราอย่างนั้นอย่างนี้ เธอไม่ทราบจริยาของเขาว่าเขาเป็นของเขาอย่างนี้เป็นปกติแต่ไม่ใช่ว่าเขาแสดงเพราะเขาขาดเมตตากับเรา เขาแสดงเพราะเขาเกลียดเรามันไม่ใช่ ยากหน่อยไหม ที่เธอจะล่วงรู้สิ่งที่เป็นความเป็นธรรมดาของคนอื่นถูกไหมมันยากเกินไปข้อปฏิบัติเบื้องต้นอย่าสนใจนะมันง่ายกว่าไหม ง่าย เราไม่จะไปหาความจริงจากเขาก็ได้เขาเป็นยังไงก็เป็นปกติเขาไปเถอะ เราเต็มที่ของเราคือเราเต็มใจให้ เรื่องทั้งหมดมันก็จบกันตรงที่เรา ปล่อยวาง แต่คงได้ยินศัพท์ของพระ ทางสายของหลวงปู่มั่น พูดอารมณ์เนี้ย เอาไว้มาก อารมณ์ปล่อยวางนะ คือเป็นความเข้าใจของผู้ที่มองเห็น สิ่งที่ไร้สาระไปแล้ว ท่านก็จะปล่อยวาง ในการอยู่อย่างคนที่ปล่อยวางเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆ หรือว่าไม่ทำอะไรเลยไม่คิดช่วยใครเลยไม่คิดที่จะให้ใครเลยอันนั้นไม่ใช่นะ ก็เป็นอารมณ์ที่เหมือนอย่างเราทุกคนที่มีนี่แหละ เราก็ยังมองคนด้วยความรักมองคนด้วยความสงสาร มองคนด้วยความปรารถนาดีกับเขา แล้วก็จะมองคิดว่าเราช่วยอะไรได้เราก็จะช่วย ถ้าช่วยไม่ได้เราก็ต้องวางใจไว้ว่าตอนนี้มันช่วยไม่ได้สุดวิสัย เรื่องความเป็นปกติ ที่เราดำเนินอยู่ อย่างมีพรหมวิหารสี่ก็ยังดำเนินต่อไปปกติ กิจที่เราพึงทำก็คือกิจวัตรประจำวัน ที่เรามีหน้าที่อะไรเราก็ยังต้องทำหน้าที่ของเราปกติเหมือนเดิม เราจะไปเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ชีวิตมันกำลังดำเนินไปด้วยด้วยความเป็นปกติของมันให้ได้ไปตามบุญตามบาปนะ เราก็ไม่ไปฝืนมันละ ปล่อยให้มันเป็นมันปกติก็ไปอย่างนั้นนั่นแหละ และอารมณ์ที่เขาว่าปล่อยวาง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วไม่ได้ปล่อยวางเพราะเราเห็นว่ามันเป็นอนิจจัง ไม่ได้ปล่อยวางเพราะเราเห็นมันเป็นอนัตตา แต่ปล่อยวางเพราะว่าเราไม่ปรารถนามันแล้ว มันคนละอย่างกันถูกไหมล่ะเธอเห็นของมันเป็นอนิจจังเธอก็ เฉย ของไม่แน่นอนมันไม่เที่ยงจิตเธอก็เลยไม่อยากจะไปยึดมั่นหมายมั่นอะไรเธอก็ ทำอารมณ์วางเฉย อย่างเงี้ยหรือว่าเธอเห็นว่าสิ่งนี้ที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือเธอก็เลยวางเฉยมันซะ ไม่อยากไปแตะต้องมันไม่อยากไปยุ่งกับมัน อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่อารมณ์ปล่อยวางของผู้ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่ไปเกาะมันเนี่ย หมายความว่า ท่านไม่ต้องการปรารถนาอะไรแล้ว สิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ปรารถนาอะไร คือไม่ได้ปรารถนาว่าที่ทำไปจะทำให้ตัวเองได้รับความสุขกลับมาก็ไม่ได้ปรารถนาความสุขนั้นๆ เพราะความสุขของเรา ที่เรา รู้อยู่ในจิตใจโดยไม่สงสัยคือความสุขหลังความตาย ความสุขจากการที่ไม่มีร่างกายแล้วต่างหาก นั่นคือความสุขที่เราปรารถนา นั้นอะไรที่มันปรากฏใน ในกิจที่เราพึงได้ทำอยู่ทุกวี่ทุกวันไม่ว่าเราจะทำความดีหรือว่าจะทำการสงเคราะห์ช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์ เราก็ทำด้วยอารมณ์ปล่อยวางเพราะว่าเราไม่ได้ปรารถนาอะไรกับสิ่งที่เป็นผลตอบแทนกลับมา เวลาเราให้เราไม่ต้องการอะไรหรอก แต่เราก็ต้องให้คนรับเนี่ยเขาพอใจ ไม่ใช่ให้เพื่อเราพอใจ ถ้าให้เราเพื่อเราพอใจเราไม่ได้ให้ และเราก็ไม่ได้ปล่อยในสิ่งที่เราให้ เอาเขารับเท่านี้ต้องการเอาได้ได้แค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวพอใจเท่านี้อ่ะพอใจเท่านี้เอาไป เนี่ยนะ ต้องการใหญ่กว่านี้ใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็ได้แล้วก็ให้เพราะเรามีกำลังจะให้เอาแล้วให้เธอไป คืออะไรก็ได้ถ้าเราสามารถมีกำลังของเราที่ให้ได้ แต่คนรับจะรับของเราไปได้น้อยมากก็เอาแค่น้อยก็เอาไปแค่น้อย เอามากก็เอาไปที่มากก็เอาไป เราไม่รู้สึกกับสิ่งที่เราให้ว่าเราต้องทำดังใจที่เราปรารถนา เธอว่าอย่างนี้มันฝึกใจเธอยากไหมล่ะ มันไม่ยากแต่รู้ไม่เท่าทัน เธอรู้ไม่เท่าทันอารมณ์ของเธอแบบนี้เพราะว่าเธอแยกกันไม่ทันว่าที่ตอนเนี้ยเธอกำลังมุ่งมั่นที่จะให้เยอะเหลือเกิน แล้วเธอก็มีเหตุผลของเธอสารพัดเหตุผลของเธอ ที่อยากจะให้เขา มีเป็นดังที่ใจของเธอต้องการนั่นแหละ นั้นเหตุผลของเธอก็ดีความปรารถนาของเธอมันอยู่กับเธอเต็มๆเลยแล้วเธอก็พยายามทำของเธอออกไปสู่ คนอื่นเพื่อให้เธอเธอได้รับอะไรได้รับความสุขจากการที่ทำการให้ อารมณ์มันเกาะอย่างเนี้ย มันไม่มีความสุขอันสมบูรณ์บริบูรณ์หรอกมันสุขก็คือเป็นความสุขประเดี๋ยวประดาวเพราะอะไรสุขจากการที่คนรับเขาไม่ขัดใจเธอ แต่ถ้าคนรับเขาเริ่มปฏิเสธเธอไม่เอาไม่เอา ที่ฉันไม่เอาผมไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนั้นเอาแค่นี้พอ เธอบอกทำไมไม่เอาอ่ะ ฟรีนะเนี่ย ของดีนะเนี่ย ไม่เอาอีกเหรอ ไม่เอาอย่าเอา <laughs> อะไร นี่มานะเธอก็มี เธอก็ไม่ปล่อยอารมณ์ที่เธอทิฏฐิมานะของเธอ เธอก็ยังมีความ รักในสิ่งที่เป็นความสุขของเธอ ที่ไม่ยอมปล่อยความสุขของเธอให้มันหายไป เกาะไหม เกาะผลของการให้ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับการหวังผลตอบแทนจากคำพูดที่เขาพูดไปแล้วว่าขอบคุณสักคำไม่ได้หมายความว่าตอบหวังผลตอบแทนแบบนี้นะไอ้คำว่าหวังหวังหวังผลตอบแทนจากการให้คือหวังผลความสุขที่เขาทำให้กับเรา สมดังที่ใจของเราได้ได้ตั้งใจให้กับเขา อันนี้คือการหวังผลตอบแทน กับการที่เราให้ทานออกไป นี่
ขอบคุณนี่ยังได้อยู่
อะ
ขอบคุณนี่ยังได้อยู่
โอ้โหมันเด็กๆก็พูดคำเดียวก็เอาว่าเธอได้เธอพอใจในผลตอบแทนแล้วใช่ไหมไม่ต้องขอบคุณฉันไม่ต้องการผลตอบแทนจากเธอ ยิงยิงด้วยยิงด้วย อันนี้เป็นของหยาบ แต่ในความละเอียดแบบนี้ คนไม่คิดจะละ เมื่อมันละไม่ได้ปล่อยวางมันไม่ได้สิ่งที่มันตามมาคือการยึดถือสิ่งที่เรียกว่าความสุขในโลกนี้ ทั้งๆเป็นความดีที่เธอกำลังทำด้วยการ ให้ทาน นั่นแหละ มันจะมีกิเลสหนาๆซ่อนอยู่ข้างในลึกๆที่มันบางกว่าเธอที่จะก้าวล่วงไปเห็นมันได้ว่าอันนั้นนะความทุกข์ของเธอมีอยู่นะ ทุกข์เพราะเธอมีมานะ ทุกข์เพราะเธอมีอุทธัจจะคือฟุ้งซ่านจากการทำความดี ทุกข์เพราะเธอยังมีอวิชชาคือติดความสุข มีไหม มีครบในสังโยชน์เลย มันยังร้อยลัดใจของเธออยู่เลย นั้นคนที่ละตรงนี้ได้คือพระอรหันต์ พระอนาคามีก็ยังละไม่ได้นะ อารมณ์ตรงนี้ แต่จะพูดอย่างนี้ให้ฟังไม่ได้หมายว่าเธอจะฝึกไม่ได้เรา ต้องการให้เธอได้เห็นว่า บางอารมณ์ที่เราสามารถปล่อยวางได้ เราปล่อยมันออกไปเถอะ และอย่าไปเกาะมัน เมื่อเราคิดจะให้เราก็คือให้ ให้แล้วเราก็ไม่หวังอะไรเลย เรามองว่า เราเป็นผู้ที่เพียงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ต้องการได้ให้ก็พอแล้ว ให้พ่อเราให้แม่เราให้พี่ให้น้องให้ทุกคนที่เราสามารถให้ได้นะ เราก็ตั้งใจให้ให้สิ่งที่ดีที่สุดเราก็ให้ ให้สิ่งที่เขาพอใจที่จะรับเราก็ให้ แต่ว่าเราไม่ได้ปรารถนาสิ่งใด กับการที่เราได้กระทำไปในในระหว่างที่เรายังไม่ตายแบบนี้นะ เราหวังสูงสุดว่าหลับตาเราก็เห็นแต่นิพพาน ลืมตาเราก็ไม่ปรารถนาอะไรนอกจาก ตายเดี๋ยวนี้เราก็ขอนิพพาน เธอลองฝึกดู ฝึกให้เรามีสติสัมปชัญญะ ให้มันรู้เท่าทันอย่างนี้ดูบ้างเธอจะได้เห็นความละเอียดภายในใจของเราว่า มันคิดอะไรขึ้นมา แล้วมันขาดในเรื่องของการมองในสิ่งที่เป็นทุกข์ในใจของเธออย่างมากเพราะอะไรหนึ่งเธอติดในสิ่งที่เธอทำว่าเธอทำดีแล้ว สองเธอกำลังให้เขาก็ควรจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเธอแล้ว ถูกไหมล่ะสามเขาควรจะรับเพราะว่าเรามีเจตนาดีกับเขา เราไม่ได้ให้สิ่งที่เลวร้ายกับเขาเราไม่ได้ให้ความเดือดร้อนแก่เขาเลยเราให้ความสุขกับเขาจริงๆอย่างนี้เป็นต้น อีกประการหนึ่งคือสิ่งที่เขาคิดไม่ได้อย่างเรา เราว่าเราให้เขาให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาแล้ว รวมความทั้งหมดที่พูดไปเนี่ย มานะ เนี่ยเขาเรียกมานะ แล้วก็มีอุทธัจจะ อารมณ์ฟุ้งในเรื่องที่ตัวเองทำดี ทำความดีก็ฟุ้งต้องอย่างนั้นต้องเป็นแบบนี้ต้องได้อย่างนั้นต้องมีต้องเป็นแบบนี้ถึงจะถูกถึงจะดี มีแล้วไหมล่ะมี ยังมีติดความสุขอีกต่างหาก จะดีใจใหญ่ที่ได้ให้ แต่คนรับแหมหมามันกินของเราโอ้มันดีใจเราดีใจมากเลย แต่หมามันเมินเธอเป็นยังไง เฟี้ยงหัวหมาเลยมึง น้อยแน่ไปกินของกู ก็คุยกันเล็กๆน้อยๆเป็นมุมมองนะ เผื่อเธอจะได้ ลองดูใจเธอบ้าง บางเวลามันมีหลายเวลาของเธอคือเธอก็มีใจอยากจะให้กับคนที่เธอรัก อยากจะให้กับคนที่เขา เราเห็นว่าเขาเดือดร้อนเราก็อยากจะช่วยเขา มันมีสิ่งนี้ที่หยิบยื่นออกไปในใจของเธอทุกคนนั่นแหละมันมีอยู่แล้วแหละ แต่เรื่องที่เธอมองข้ามไปคือ สิ่งที่มันเป็นทุกข์ในใจเธอเนี่ย เธอมองไม่เห็น เพราะไอ้ความอยากที่เธอได้ ตั้งใจทำความดีของเธอเนี่ย มันกลบหมดแล้ว เธอบอกว่าดีแล้วนะกลบเธอปรารถนาด้วยนะความสุขที่ได้จากการที่ทำให้เขาเป็นสุข เราก็กลบทุกอย่าง มองไม่เห็น กิเลสที่มันซ่อนลึกๆอยู่ในใจของเรา อย่างนี้เป็นต้น พอเข้าใจนะ